โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง
ตัดผมฟรีนะครับร้านเอส เคโฟน ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ ใครต้องการตัดผมฟรีมาได้นะครับ จากเก้าโมงถึงห้านาฬิกานะครับห้านาฬิกาโดยประมาณของทุกวันเสาร์
ให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมองบารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย
มีช่างซ้อมครับ ช่างเพิ่งจบมาจากสถาบันคูรับแล้วก็ช่างผู้ผู้ทำนานไม่ต้องกลัว
ล กที
ทำมานานครับทำมานาน จุนี้เลิกกัน ต้องใต้ตอด <laughs> ต้องใต้ตอดได้รุ่นตัดไปครับลุกคลืนลุกเกาไปคลืนลุกไม่ก็ต้องมาครับเป็นเรื่องธรรมดา รถข้างบนเราเอาข้างบนเลยโอเคนะ ใครต้องการตัดผมฟรีมาได้นะครับ เอส เค โฟนานตาโอ้ตัดผมฟรีทุกวันเสาร์ครับ โอเคครับ อืม รอครับรอทุกคนไม่ต้องกลัว รอกลับไปไหน โอเคนะครับ ใครต้องการตัดผมฟรีบอกปีบอกน้องบอกทุกคนมาได้นะครับโอเคครับ สามสอง